สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ผมเป็นแมตช์ใน ช่วงเดือนกุมภาแล้วนะครับสำหรับเชลซีนะที่โอ้โหก็เปิดหัวมานี่ก็ เล่นลอนดอนดาร์บี้แมตช์เลยนะครับ เจอกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ก็เล่นเราจะบุกไปเยือนเขานะครับที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับ ก็เตะ คืนวันพฤหัสนะครับ ก็ตี 3เลยนะครับ เวลาบ้านเรานะครับ ก็ดึกหน่อยครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่าแฟนเชลซีหลายๆคนน่าจะติดตามเกมนี้พอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ เป็นที่จับตามองอยู่แล้วสำหรับโทมัสทูเคิลในการคุมทีมเชลซีที่ เจอเกมบิ๊กแมตช์นะครับ เจอทีมแบบหัวตารางหรือหัวแถวในพรีเมียร์ลีกของเรานะครับ ผมคิดว่าเกมนี้นะครับ ยังไงซะเชลซีก็แอบลุ้น3คะแนนนะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่าบุกไปเสมอก็โอเคครับ win-win กันไปนะ แต่ถึงกระทั่งจะบุกชนะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของระหว่างเกมไปนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเกิดอุบัติเหตุอะไรต่างๆนานาแบบเกมเมื่อคืนเลยหรือเปล่าไม่รู้ว่าวันอังคารนะครับโอ้โหใบแดงกันว่อนกันมันเลยนะครับสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกนะแค่เตะแค่4คู่เองนะแต่โอ้โหใบแดงว่อนเลยนะครับ โดยเฉพาะเกมวูฟกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเซาท์แฮมป์ตันนะโอ้โหเกมแบบ คือใบเหลือง ก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ใบแดงเนี่ยโหไปประเด็นกันมากนะครับก็ ปล่อยไปครับสำหรับทีมอื่นนะเราก็มาดูทีมของเรานะครับโอเคครับโทมัสทูเคิลได้ ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะ press conference นะครับมาช่วงค่ำของวันเนี้ยนะครับ นักข่าวถามประเด็นแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับโชเซ่มูรินโญ่นะ ทูเคิลบอกว่า เกมเนี่ยมันเป็นเกมระหว่างสเปอร์กับเชลซีนะครับไม่ใช่ตัวเขากับมูรินโญ่นะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผม happy มากๆนะครับที่จะได้แข่งกับทีมที่มีความแข็งแกร่งแบบนี้นะครับไม่ว่าตอนนี้นะครับคือขุมกำลังของเราความสามารถและ สภาพจิตใจและบรรยากาศภายในทีมของเชลซีของเราเนี่ย พร้อมแล้วนะครับ มูรินโญ่เป็นตัวอย่างของผู้จัดการทีมหลายๆคนหรือเปล่านะครับคือ ก่อนเริ่มงานเนี่ย ไม่ใช่นะครับคือตอนทูเคิลเขาเริ่มงานนะครับเริ่มงานเป็นกุนซืออย่างจริงจังนะครับ ตัวมูรินโญ่เองเนี่ยเขาไปไกลมากแล้วนะครับ ความไกลเนี่ยก็ทูเคิลยกตัวอย่างประมาณว่า ระยะทางของโลกไปดวงจันทร์เลยนะครับก็คือคนละโยชน์เลยนะห่างไกลมากตอนนั้นเขาเป็นโค้ชเยาวชนแล้วก็เขาก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาได้คุมทีมอะไรแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นไมล์ใช่ไหมครับถ้าผิดยังไงก็ คอมเมนต์กันได้นะว่ายังไงนะครับตอนโทมัสทูเคิลคุมทีมครั้งแรกๆนะน่าจะเป็นไมล์นะครับ ในเยอรมันนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นขึ้นมานะครับก็สนุก ในทุกๆวันนะครับในการคุมทีมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาไม่สงสัยเลยครับว่ามูรินโญ่เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลกนะครับ เขาได้สร้างสเปอร์ชุดนี้ขึ้นมาเพื่อต่อกรกับทีมต่างๆและไม่ว่าจะเป็นทีมหัวแถวอะไรของพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งดังนั้นมันเป็นความท้าทายสำหรับเขานะครับ ตัวทูเคิลเองนะครับ คิดว่าสเปอร์เป็นทีมใหญ่หรือยังนะครับสเปอร์ ทูเคิลบอกว่าสเปอร์เนี่ย ก็น่าจะเป็นคือเป็นทีมอีกระดับไปอยู่แล้ว ก็เขาบอกว่าดูที่สนามของเขาด้วยกับสนามใหม่ของพวกเขานะครับ แน่นอนว่าเขาเป็นทีมเป็นหนึ่งในทีมที่ ทีมใหญ่นะครับทั้งในอังกฤษแล้วก็ในยุโรปด้วยนะครับ คิดอย่างไรบ้างนะครับในการขาดหายไปนะครับของแฮร์รี่เคนนะครับ ทูเคิลบอกว่า มันง่ายเสมออยู่แล้วถ้าเรา เจอคู่แข่งอย่างสเปอร์เนี่ยแล้วไม่มีแฮร์รี่เคนนะครับมันง่ายอยู่แล้วนะครับ เขาเป็นนักเตะนะครับในตำแหน่งเบอร์9นะครับหมายเลข9นะครับบอกว่าเขาเป็นนักเตะหมายเลข9ในที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะครับ เป็นตัวอย่างเป็นตัวแบบของกองหน้าหลายๆคนนะครับที่ใครอยากจะเป็นกองหน้าเบอร์9นะครับ โค้ชแต่ละทีมเนี่ยก็อยากดึงตัวเข้าไปร่วมทีมอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ยังไงซะ เราก็ถือว่านะครับเชลซีเนี่ยเวลาทูเคิลเขาบอกว่าทีมคือตัวเขาเองยังไงซะเขาก็ไม่คิดว่าสเปอร์จะ drop อะไรนะครับก็คือ ยังไงซะเราก็ต้องเล่นเสมือนกับว่ายังมีแฮร์รี่เคนอยู่ในสนามอะไรอย่างนี้นะก็คือไม่ประมาทเลยนะครับ ส่วนเรื่อง การพูดคุยอะไรกับทางติโมแวร์เนอร์ได้นะครับคือการพูดคุยอะไรต่างๆนะครับทูเคิลบอกว่า นักเตะทุกคนเนี่ยแล้วก็กองหน้านะครับทุกๆคนเลยนะที่ในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยเราพยายามสร้าง ความสัมพันธ์กันนะครับมีความผูกพันกันในทีม ทุกคนแตกต่างกันทุกคนนะครับแตกต่างกันออกไปนะครับบางคนต้องการไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ คบกับเพื่อนร่วมทีมได้ง่ายอะไรเงี้ยใกล้ชิดกันกับคนอื่นๆนะครับอีกคนนึงบางคนก็แบบอยากจะ โดดเดี่ยวบ้างอยากจะอยู่คนเดียวอะไรบ้างนะครับเราจึงเปิดกว้างนะครับในการ ผูกพันหรือสานสัมพันธ์กันในภายในทีมนะครับ เราต้องการให้ตัวติโมแวร์เนอร์เนี่ยนะครับให้รู้สึกสบายใจมากนะครับรู้สึกสบายใจมากให้มาก เท่าที่ทำได้นะครับในสนามนะ นั่นมันเป็นความรับผิดชอบของทีมนะครับเป็นความรับผิดชอบของเรานะครับที่จะต้องสร้าง moment แบบนี้ให้กับตัวติโมแวร์เนอร์นะครับ แล้วก็พูดถึงเมสันเมาท์ครับโอ้โหพูด ชื่นชมมากเลยนะครับสำหรับโทมัสทูเคิลนะครับพูดถึงเมสันเมาท์บอกว่า เขา มอบใจให้เชลซีอย่างมากนะครับใส่ใจมากนะครับแคร์มากนะครับ เขาสนใจ เขาใส่ใจเพื่อนร่วมทีมด้วยเหมือนกันนะครับมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณซ้อมกับเมสันเมาท์เนี่ยคุณจะรู้ว่าเขาเนี่ยทุ่มเท 100% มากทุกๆนาทีครับที่เขาลงเล่นนะครับ มันเป็นระดับที่ ทำให้เขาเนี่ยตัวเมสันเมาท์เองพัฒนาไป ไปสู่ระดับท็อปนะครับเป็นสถานการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ เขามี ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่จะสามารถผลักดันให้เขาเนี่ยขึ้นไปอยู่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางเมสันเมาส์จะมีขีดความสามารถยังไงบ้างนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะผลักดันเขาสนับสนุนเขาผมดีใจมากๆที่ สิ่งที่ทางทูเคิลดีใจมากนะครับสำหรับตัวเมสันเมาส์ก็คือ เขาเป็นคนดีครับเป็นคนเข้าคนง่ายนะครับ เขามีออร่าประจำตัวเปล่งประกายในด้านบวกมากนะครับในห้องแต่งตัวนะครับ และมันเป็นความสุขที่แท้จริงนะครับที่ได้ ทำงานร่วมกับทีมแล้วก็ตัวเมสันเมาส์ด้วยนะครับ แล้วก็พูดถึงการพบกับมูรินโญ่เป็นหนแรกของเขานะครับ ทูเคิลบอกว่าชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ เขาสร้างทีมมาเนี่ยทีมสเปอร์เนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับมีความสามารถผมกำลังมี character ที่ดีแบบซิโซโก้ฮอยเบิร์กนะครับฮอยเบียกก็ได้นะอ่านประมาณนี้ฮอยเบียก คือฮอยเบียกเขาสนับสนุนในเรื่องเกมรับนะครับมีนักเตะยอดเยี่ยมชั้นยอดอย่างแฮร์รี่เคนซอนฮึนมินเบิร์กไวแล้วก็แกเรตเบลนะครับ มันเป็นสิ่งท้าทายสำหรับเรานะครับในการจะเอาชนะพวกเขานะครับดังนั้นเราตื่นเต้นมากๆครับที่จะ พบกับความท้าทายแบบนี้นะครับปิดท้ายนะครับประเด็นเรื่องสภาพทีมนะครับปิดท้ายเลยนะครับทูเคิลพูดว่า เคิร์ตซูมากับคายฮาแวร์ตมีปัญหาเล็กน้อยนะครับอาการบาดเจ็บก็เลยน่าจะไม่ได้ลงช่วยทีมในเกมวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ต้องประเมินกันต่อไปส่วนคนอื่นฟิตทุกคนนะครับโอเคครับนี่เป็นทั้งหมดครับสำหรับ ช่วง Press Conference ของโทมัสทูเคิลนะครับ เราไปดูรายชื่อครับที่ WhoScored เขาคาดนะครับ อาจจะ เป็น 4-3-3 เหมือนเดิมแล้ว WhoScored เขาใส่มาเหมือนว่าสเปอร์ก็จะเล่นแบบคล้ายๆเกลือจิ้มเกลือไปเลยครับแบบ เชลซีมา 4-3-3 ข้าก็เล่น 4-3-3 เหมือนกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็ตามนั้นนะผู้รักษาประตูเมนดี้อัสปริกไวต้าซิวาแล้วก็รูดิเกอร์นะครับก็น่าจะเป็นชุดนี้นะครับผมคิดนะ วิงแบ็กขวาก็เป็นคารามาสานโอดอยวิงแบ็กซ้ายมาโกอลองโซ เมื่อเจอสเปอร์คุณต้องส่งมาโกอลองโซลงนะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยถึงแม้กองเต้จะกลับมาฟิตยังไงก็แล้วแต่นะผมว่ายังไงก็จอร์จินโญ่กับโควาซิชเหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรุกเมสันเมาส์ติโมไวเนอร์และกองหน้าโอลิวิเยชิรูนะครับก็คือถ้าจัดแบบเนี้ยผมค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วแต่เลทูเคิลจะเลือกยังไงนะครับเพราะว่าเขาเป็นโค้ชที่ปรับตามสถานการณ์ปรับตามที่ คู่แข่งนะว่าเขาเจอกับทีมอะไรยังไงนะครับเขาจะปรับไปครับแท็กติกเขาไม่ได้ เป็นหลักเป็นฐานอยู่แล้วว่าจะเล่นแผนนี้ไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขามีปรับเปลี่ยนบ้างอะไรบ้างแล้วแต่แท็กติกของโทมัสทูเคิลนะครับแต่ผมก็เชียร์ครับยังไงต้องเอาชิลูลงไปหน้าเป้านะถ้าอยากให้ติโมไวเนอร์ เล่นอิสระมากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเราเจอในคาราบาวครับเราแพ้จุดโทษไปนะครับแล้วก็เกมในลีกเราก็เสมอกันที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ0-0เป็นเกมที่สูสีนะครับ ยังไงซะทั้งสองทีมผมว่ามาระมัดระวังและยิ่งสเปอร์เนี่ยเขาเพิ่งแพ้มา2เกมรวดเลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเล่นระมัดระวังแล้วก็พยายามอาจจะ สร้างจุดเปลี่ยนก็ได้นะครับ ผมเลยถึงดูเกมนี้ว่าเชลซีเนี่ยจะเป็นทีมที่คอย แจกโชคให้กับทีมแบบนี้หรือเปล่านะครับที่บอกว่าเจอเรื่อง แย่ๆมาเจอสถานการณ์ลำบากแบบนี้มาแล้วมาเจอเชลซีแล้วค่อนข้างที่จะเล่นดีแล้วผีเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเชลซีครองบอลได้เยอะนะครับครองบอลบุกใส่เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะบุกเฉือนได้นะในมุมนั้นนะครับ แต่ผมส่วนตัวผมว่าน่าจะเสมอนะครับ เชลซีเกมนี้เล่นระมัดระวังนะครับไม่บุกบุ่มบ่ามมากเกินไปเพราะว่าถ้าทำอะไรพลาดเนี่ยคุณโดนลงโทษได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซอนฮึนมินหรือใครก็แล้วแต่คือที่มีความเร็วของสเปอร์นะครับลูคัสมูล่าอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บอลที่แบบว่า เหนือความคาดหมายอย่างของตองกีเอนดอมเบเล่นะครับก็หลายๆลูกเขาก็ นะครับอย่างเกมกับที่เขาเจอกับพวกลิเวอร์พูลหรือสเปอร์เอ้ยไม่ใช่เจอกับทางแมนซิตี้หรือ เจอกับทางทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่างว่านะครับก็ประมาณนั้นนะ ก็อย่าประมาทแค่นั้นเองนะครับเชลซียังไงซะผมหวังเป็นหลักก่อนนะเป็นพื้นเลยนะครับที่ว่าหวังนะครับว่าก็คือเสมอแล้วกันนะครับ ยังไงซะแต้ม drop ไปมันไม่มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นนะสำหรับเชลซีแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปในช่วง after the match เกมที่แล้วนะครับเกมกับเบอร์ลี่ก็บอกว่าลอยค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าไปใจร้อนอย่าไปรีบอะไรมากขนาดนั้นไม่ต้องโชว์ฟอร์มเหนืออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาอะไรแบบนี้ถล่มเซา 9-0 แบบผู้เล่นเหลือ 9 คนอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปโชว์พาวอะไรมากขนาดนั้นไม่ต้องไปสร้างกระแสให้เราอยู่ในสื่ออะไรมากเกินไปนะครับเป็นที่จับตามองนะครับ เพราะว่าผมเริ่มสังเกตแบบตั้งแต่สมัยคอนเต้แล้วที่แบบว่าเวลาเชลซีใช้แผนอะไรใหม่ๆอะไรต่างๆเนี่ย เอาแผนต่างๆมาวิเคราะห์นู่นนี่นั่นลงรายละเอียดลึกมากอะไรแบบนี้นะครับ เป๊ปกับคอปเนี่ยคือทำแท็กติกไปปุ๊บก็เริ่มจางๆหายไปแต่เจ้าเชลซีเนี่ย จะทำแบบแมตช์นี้ยังไงแมตช์นี้ยังไงถ้าเป็นแฟนเชลซีหรือช่องเชลซีก็ทำมันไม่มีปัญหาแต่ว่าแบบ สำนักข่าวอื่นๆหรืออะไรอื่นๆเนี่ยเขาไปทำเนี่ยมันก็แบบว่าเหมือนกับแบบเปิดช่องให้แบบทีมอื่นๆว่ารู้ว่าเชลซีเล่นแผนแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ คือสังเกตมานะครับไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับแต่อย่างเชลซีของเราเนี่ยถ้าเขาทำแล้วเนี่ยเขาแกะว่าแท็กติกเล่นยังไงอะไรยังไงถ้าเป็นแฟนบอลเชลซีหรือช่องเชลซีอะไรต่างๆผมไม่ได้ขัดข้องอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับช่วง BeforeTheMatch ยังไง ติดตามกันได้นะครับสำหรับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับที่เชลซีจะพบกับสเปอร์นะครับเวลาตี 3นะครับคืนพรุ่งนี้นะครับนอนกันดึกหน่อยแต่ว่าผมเชื่อว่าแฟนเชลซีน่าจะติดตามกันมากพอสมควรนะครับยังไงก่อนจากไปนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง HeartOfBlue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมมาสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่วงนี้สำหรับ Subscribe แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับก็อยากจะไต่ไปถึง100 sub นะครับไปเรื่อยๆครับ100 200 300ถึง 1000 sub นะครับก็ จะเป็นการขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับยังไงก็ ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ